สวัสดีครับวันนี้มี BRV ลูกค้านี่ อย่างสวยเลยได้สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ ขนาดกลางลูกค้าได้เครื่องยนต์ 1.5 นะ ตัวนี้เป็น Honda BRV 1.5 ตัว V นะครับลูกค้าในโฉมปี 2018 นะครับ ราคา 469,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 60,000 กิโลนะครับลูกค้าถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ทั้งกระจังหน้าไฟหน้าทุกอย่างทันสมัยจัดๆนะ ไฟนะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมหรูหราสุดๆนะ ตามแบรนด์ Honda เขาเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยลูกค้ากราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถมือ 2 ด้วย วันนี้มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมาให้ลูกค้ารับชมกันสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหารถ7ที่นั่งนะครับผมสภาพดีๆเกรด A คันนี้เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับ Honda BRV นะครับ 1.5 ตัว V ลูกค้า ราคานะครับจับต้องได้แน่นอนลูกค้า 469,000 บาทนะครับผมเลขไมล์60,000 โลนะครับเลขไมล์60,000 โลลูกค้านี่สุดยอดนะครับไมล์น้อยมากๆนะในช่วงปี 2018 ถือว่าราคาดีเลยนะลูกค้า 469,000 บาทนะยังไงฝากแนะนำบอกต่อช่องหรั่งรถเก๋งด้วยลูกค้าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถทุกอย่าง เกรด A มือหนึ่งแน่นอนนะครับลูกค้าเทียบมือหนึ่งได้เลยนะมาลูกค้าเดี๋ยวพารับชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับไฟหน้านะครับลูกค้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่หลอดไฟกลมๆนะครับผมอย่างหล่อนะครับลูกค้ากรอบโคมใสกิ๊กนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยตะเข็บด้านข้างทุกอย่างสวยเนียนกิ๊กนะคันนี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งคันเลยลูกค้ากระจังหน้านะครับผมโครเมียมเงาวิ้งนะ ใหม่ๆเลยนะครับใหม่ๆเลยลูกค้านี่ อย่างสวยนะครับตัวซุ้มนะครับผมสีดำไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ในส่วนของตัวแม็กนะครับลูกค้าเป็น two-tone นะครับแม็กเป็น two-tone นะครับผมสวยเลยนะ ตัวยางปี 2022 นะครับลูกค้า ตัวยางปี 2022 นะครับผมตัวซุ้มด้านในทุกอย่างเนียนกิ๊กนะโช้คเชิร์กนะครับผมสะอาดวิ้งแน่นอนนะสภาพสวยมากๆลูกค้าเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับไร้ริ้วไร้รอยนะหลักยงหลักยิ้มไม่มีนะลูกค้าสภาพดีจัดๆนะ คันนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับลูกค้า นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับลูกค้าเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเงาสวยเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้นี่เบาะหนังเงาสวยเลยนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับ สีดำอ๋อเป็นคุมโทนเป็นสีดำหมดเลยนะครับนี่เรือนไมล์นะครับหรูหราสวยงามนะครับลูกค้าหรูหราสวยงามนะครับ เลขไมล์66,000 กิโลนะครับ ลูกค้า นี่เรือนไมล์นะครับ สวยมากๆนะนี่เรือนไมล์สวยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวกล้องถอยนะครับ ค่อนข้างคมชัดนะครับ ชัดเจนมากๆนะลูกค้า มีกะระยะให้ลูกค้าด้วยนะครับ สุดยอดนะ หน้าจอนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับลูกค้า คอนโซลนะครับ สวยเนียนกิ๊กเลยนะครับ ใหม่ๆเลยลูกค้า เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับคันนี้ น่าใช้สุดๆนะครับลูกค้า 469,000 บาทนะครับ แอร์ปรับออโต้ด้วยลูกค้า สุดยอดนะ สุดยอดนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนลูกค้า คันนี้นะครับสามารถเสริมในส่วนของตัวเบาะด้านหลังด้วยนะครับนี่สามารถใส่เบาะด้านหลังได้ด้วยนะครับลูกค้า หัวน็อตนะครับ สวยใสไร้ริ้วไร้รอยเลยนะครับลูกค้าสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะ สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ นี่โครงสร้างสวยงาม แถวที่นั่งนะครับ แถวที่2ลูกค้า โหเบาะหนังเงาวิ้งเลยนะครับเบาะหนังเงาวิ้งเลยนี่ อย่างหล่อนะครับลูกค้าฟิล์มติดให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ rack หลังคาด้านบนมีไปพร้อมๆเลยนะคันนี้เหมาะมากๆลูกค้าสายแคมปิ้งนะครับผมครอบครัวเล็กๆนะต้องจัดเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ เหลี่ยมมุมทุกอย่างไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ ตัวเครื่องยนต์ iVTEC เลยลูกค้าเครื่องยนต์ iVTEC เลยนะครับ ตัวไฟนะครับคาดตรงกลางนะ ยาวมาจนถึงอีกฝั่งเลยนะ สวยงามมากๆนะครับ ดีไซน์ดีสุดๆเนาะ มาเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนะครับผม คันนี้นะครับมีกล้องถอยไม่พอนะลูกค้ามีในส่วนของตัว นี่เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะครับผมด้านหลังกว้างขวางนะครับ ให้ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ สามารถนั่งเล่นได้เลยนะ นั่งเล่นได้เลยนะครับ ลูกค้านี่ภายในนะครับ สวยกริบนะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านบนนะครับ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผม นี่โครงสร้างทุกอย่างนะครับ เดิมๆสวยๆขาววิ้งแบบนี้เลยนะขาววิ้งแบบนี้เลย ลูกค้า สวยงามมากๆนะครับโอ้ยลูกค้านี่มีเบาะนะครับ อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ตัวนี้ตัว V นะลูกค้ามีเบาะอยู่ด้านล่างด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ ลูกค้าเป็นเบาะเขาเหมือนเดิมนะลูกค้านี่เป็นเบาะที่นั่งนะครับ แถวที่2ลูกค้าโทษทีนะครับ แอบตื่นเต้นเลยคิดว่ามีเบาะแถวที่3มานะ ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่นะ นี่ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ ชอบแบบนี้เนาะหาซื้อฟูกซื้ออะไรให้เด็กๆนะครับ ผมสามารถนั่งเล่นได้เลยนะครับ หรือไม่นะครับจะเสริมเป็นตัวเบาะแถวที่3ก็ได้นะครับ ผมทางศูนย์ Honda เขามีออปชั่นตรงนี้เสริมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ผมตัวโช้คนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ นิ่มนวลมากๆนะครับ ผมลูกค้านิ่มนวลมากๆนะครับ นี่ ตัวรถนะครับ โดยรวมบอกได้เลยว่าสวยวิ้งแน่นอนนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้ต่อนี่บอกเลยว่าเท่สุดๆนะครับ นี่เอาไปเป็นก๊วนนะครับ ผมไปเป็นก๊วนยังได้เลยนะสำหรับเพื่อนฝูงนะครับ ผมที่เน้น ไป ปีนเขานะครับ ผมหรือว่าแคมปิ้งนะไปกันได้ครบทุกคนแน่นอนนะครับ 7-8 คนอัดกันเข้าไปได้เลยนะเครื่องยนต์ 1.5 ของ Honda นะถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับลูกค้าการันตีได้เลยว่าสุดยอดนะ หัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ลูกค้าสภาพดีๆนะครับสครับเพจนะเลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับ นี่สุดยอดนะ ก็ใครนะครับที่สนใจนะครับสำหรับ BRV นะครับผมเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆได้เลยลูกค้า เหลือๆนะครับกำลังขุมกำลังนี่เหลือจริงๆนะครับมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC ลูกค้านี่เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ลูกค้า 4 สูบกันไปเลยนะ สุดยอดนะครับ เหลือๆอยู่แล้วนะครับผมลูกค้ารอยซีลทุกอย่างนะครับ จากห้องเครื่องนะ คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่สวยงามนะลูกค้าเดี๋ยวแพนให้ดูช้าๆนะครับผมเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับ อยาก stop คลิปเพื่อดูคลิปนี้ได้เลยนะ stop ดูได้เลยนะครับ ผมแพนกล้องช้าๆให้ดูเลยนะ นี่ในส่วน ABO ABS นะครับแต้มสีจากโรงงานอยู่แบบครบๆนะครับ หัวน้องหัวน็อตนะ ใส่กิ๊กเลยลูกค้า หัวน็อตใส่กิ๊กเลยนะครับ นี่ยังรอนะครับลูกค้า ตามมอกนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกติดมาเรียบร้อยนะครับผม QR code นะครับครบหมดเลยลูกค้านี่ อย่างสวยนะครับคันนี้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผมใครที่สนใจ สำหรับ BRV คันนี้นะครับผมโทรหาหรั่งด่วนๆที่ 0986276862 นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย รถสภาพนี้นะครับผมไม่มีแกะสักจุดนะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับเกรด A แน่นอนลูกค้าสภาพดีจัดๆนะใครที่สนใจนะครับ BRV 1.5 ตัว V นะครับในโฉมปี 2018 ราคา 469,000 บาทคันนี้นะครับผม บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆด้วยนะ 60,000 กิโลเท่านั้นลูกค้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้และมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลย หรือลูกค้าถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ สามารถมาดูรถจริงได้เลยที่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าลูกค้า ไม่ไกลนะครับ ร้านสนุกคาเรานั่นเองนะ ป้ายใหญ่ ๆ เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หรั่งด้วยเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆเกรด A แบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ